Bråttom, lustigkurre.
De är faktiskt riktigt bra. Kör färgerna!
ว่าสิบ่จัดก็ได้จัดคือเก่าล่ะค่ะ อันต้นคริสต์มาสก็ได้ ว่าสิบ่เฮ็ดแล้วแม่ปูเมื่อย อัน ก็ได้แบกมาจัดให้รื้อมาจัดให้คือเก่าค่ะ อัน เพิ่นนั่น แรกๆสามโตก็พากันนั่นซอยแม่อยู่ค่ะ เพราะอันแม่ตอน อัน เพิ่นหยัง ต่อทีวีต่อช่องการ์ตูนให้แล้วอะค่ะพอมันมีเคเบิลอยู่แม่ปูก็ได้เอาแจ็คมันอันแล้วก็บอกมันน่ะต่อเป็นช่องการ์ตูนของพวกดิสนีย์พวกการ์ตูนเน็ตเวิร์กก็เลยเศร้าเลยค่ะ ก็เลยปล่อยให้แม่เฮ็ดเอาเองคนเดียว แรกๆก็ซอยแม่จัดดีอยู่ดอกแต่มากเศร้าล่ะ สิไว้จังใดดีอะลูก
Morfar! Vänta lite. Tränare King? Jag trodde att du gick i pension för flera år sedan.
โอ้ สิ่งอันนี้มันต้องเอาแขวนไว้สิ
Vänta.
ฮะ
Gick den där av?
เออ นี่มันต้องหาที่เกี่ยวที่ห้อยลูกเดี๋ยว
Hur ska vi kunna stoppa det där?
รูมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
Vi har en badminton-taktik som ska stoppa en enorm clownmissil.
อยู่ตรงไหนละรูมัน
Tränaren?
Säg till killarna att vi kör stora, snygga varg.
SSP. Jag kan inte köra SSP. Jag är för gammal.
หมาย มันก็บ่เกาะให้ละเดี๋ยว เอาได้แล้วมันละที่นี่นะ แม่จะเกี่ยวมันอยู่ตรงนี้
Vargflocken, nu jagar vi.
หน่อยยุ่งยุ่งยางป่านงานบัตรรถค่ะ โอเคไหม ตูมเพชร โอเคไหม
Ja.
Åh, kolla! Det kommer en tomte som ska ge oss julklappar.
อืม
Kom, det kommer en tomte som vill ge oss julklappar.
นั่งเศร้ามีแห้งก่อนค่ะ อัน
Kolla.
ก็ได้ลือเฮือน
Det här gjorde du så att
เฮ็ดง้มเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะ
Jaså?
สมุนก็ว่าสิซอยก็เศร้าซอยล่ะ ก็เลยได้เฮ็ดคนเดียว
ตาตมเป
เออทอมเต้เลยล่ะ เดี๋ยวอันพ่อนพากันรับกันแล้วอันเขาของนอนอะไรเขานอนแล้วแม่ปู่ถึงจะขึ้นไปขนนั่นพวกกัน
Mamma,
กล่องของขวัญต่างๆเมื่อว่าง
mamma, mamma,
วางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสค่ะว่า
mamma. Får vi spela idag eller får vi spela imorgon?
แล้วแต่ เดี๋ยวมื้ออื่นกะ เราดูคลิปนะคะ